เรา เราไม่อยากมีทุกข์เราก็เฉยเสีย ในเมื่อเราพูดดีกับเขาเขาไม่รับฟังแล้วก็เฉย เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่สนใจกับวาทะที่ไม่เป็นที่ถูกใจของเรา ทำจิตให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าวาทะที่สร้างศัตรูเป็นวาทะที่สร้างความทุกข์ ในเมื่อเขาอยากจะทุกข์เมื่อเขาอยากจะเลวก็ปล่อยเขาเลวไปแต่ผู้เดียว การโกรธการพยาบาทการเป็นศัตรูซึ่งกันและกันมันเป็นทุกข์เป็นความเร่าร้อนเราไม่ต้องการ ใช้อารมณ์วางเฉย ใช้ศัพท์ว่าช่างมัน ใครจะด่าก็ช่างมัน ใครจะนินทาก็ช่างมัน ใครจะสรรเสริญก็ช่างมันไม่รับทั้งหมด ตามจิตกำหนดว่าวาทะประเภทนี้เป็นวาทะเลวทั้งสองอย่าง ทั้งคำนินทาและสรรเสริญมันเลวหมด ยกประโยชน์ให้แก่บุคคลผู้นั้นเราไม่เอาเราเฉยเสียเป็นสังขารุเปกขาญาณ